ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ยางรองสปริงนะฮะแก้ปัญหาท้ายห้อย หรือสปริงอ่อนล้านะฮะ ก็ส่วนตัวของผมรถผมก็จะเป็น Honda Jazz ปี 2005 นะฮะ อันนี้ก็มีปัญหาอยู่ด้วยว่า บรรทุกของท้ายมันก็จะห้อยนะครับ ก็คือสปริงมันได้อ่อนล้านะฮะ อันนี้เราก็จะมาทำวิธีการแก้นะฮะใส่ตัวยางรองสปริงนะฮะ ก็ส่วนตัวยางรองสปริงนะฮะผมก็ได้ทำการสั่งจาก Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะฮะอันนี้ผมสั่งจาก Lazada มา ในราคาพร้อมส่งนะฮะ261 บาทนะฮะ ก็ของใครขนาดมันจะมีขนาดให้เราเลือกนะฮะ วิธีการวัดก็ไม่ได้ยากนะฮะเดี๋ยวจะทำการวัดให้ดูนะ วัดในขนาด ระยะห่างของสปริงนะฮะ อันนี้ของผมก็จะเป็นใน ขนาดของ C บวกนะฮะ32 มิลนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ได้ประสบปัญหานะฮะคือสั่งของมาแต่ไม่ตรงรุ่นนะฮะได้เป็นขนาด B มานะฮะ ก็วิธีการวัดนะฮะ ต้องวัดจากสปริงตัวในของเราก่อนนะฮะในระยะห่างของสปริง นะฮะ อันนี้ของผมวัดได้32 มิลนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเรามาดูวิธีการวัดกันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการวัดกันนะฮะก็ให้ ทำการขึ้นแม่แรงนะฮะก็ทำการไขล้อออกมานะฮะ ก็หลังจากที่เราทำการขึ้นแม่แรงนะครับแล้วก็นำล้อออกมานะฮะ ก็ส่วนวิธีการวัดนะฮะ ก็จริงๆต้องวัด ก่อนขึ้นแม่แรงนะฮะ ก็ก้มไปท้ายรถแล้วฮะแล้วก็ทำการวัดนะฮะ จริงๆใช้สติกเกอร์แปะก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ใช้สติกเกอร์แปะในระยะห่างของสปริงนะฮะ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอันนี้ผมขึ้นแม่แรงนะฮะมันก็จะไม่ตรงกับที่ว่าผมวัดใน32 มิลนะฮะ ถ้าอันนี้มอง ก็ย่าได้อยู่ประมาณ40กว่ามิลอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนวิธีการวัดคร่าวๆนะฮะ จริงๆก็อย่าเพิ่งขึ้นแม่แรงนะฮะแล้วก็ทำการวัดตอนที่รถอยู่กับพื้นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนวิธีการติดตั้งกันนะ ในส่วนตรงนี้เราก็นำนะฮะ เป็นพวกน้ำสบู่หรือน้ำยาสไลด์ก็ได้นะฮะ ทำการล้างไปก่อนนะฮะ ล้างสปริงนะฮะ เพื่อทำความสะอาดนะ ก็ก่อนทำการติดตั้งนะฮะเราก็ทำความสะอาดตัวสปริงก่อนนะฮะ จริงๆเราจะใช้เป็น น้ำสบู่ก็ได้นะฮะส่วนตัวผมจะใช้ไอ้ น้ำยาล้างจานนะฮะก็คือ เป็นตัวน้ำยาล้างจานเองนะ เพื่อเกิดความลื่นนะฮะในตอนใส่นะ ก่อนใส่แล้วก็อันนี้ไปด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นช่างนะฮะอันนี้ผมก็เอามานำเสนอ ก็คือวิธีการใส่ นี้มันก็จะแก้เกี่ยวปัญหาเรื่องท้ายห้อย แล้วก็เรื่องการทรงตัวได้ดีนะฮะ ก็รถผมประสบปัญหาเวลาตอนบรรทุกของเยอะๆเงี้ยท้ายมันก็จะห้อยฮะล้อมันก็จะติดซุ้มแต่นี้ผมยังไม่ได้ไปพับซุ้มเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปพับซุ้มนะพอดีผมเพิ่งเปลี่ยนล้อมาใหม่นะ ก็เป็นล้อมือสองนั่นแหละฮะ ก็คือปัญหาตอนนี้เวลาตอนกระแทกอะไรเงี้ยหรือว่าบรรทุกมีคนนั่งหลังสัก2คน3คนเงี้ยท้ายมันก็จะห้อยเสร็จแล้วก็คือมันก็จะชน ล้อมันจะชนซุ้มนะฮะผมก็เลย สั่งไอ้ตัวรองสปริงก่อนหน้านี้มาใส่ ทีนี้ก็ยังแก้ไม่ได้นะฮะผมก็เลยจำใจที่ว่าต้องใช้ตัวนี้ตัวยางรองสปริงอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็มาดูวิธีการใส่กันนะฮะวิธีการติดตั้งนะฮะ นี่ก็มาดูส่วนวิธีของการใส่นะฮะแล้วก็ทำการกดยัดเข้าไปนะถ้าเราสั่งตรงรุ่นตรงขนาดมันก็จะยัดเข้าง่ายนะ ก่อนหน้านี้ผมสั่งขนาด B มานะฮะ ก็คือจริงๆสั่งขนาด C นั่นแหละแต่ทางร้านส่งให้ผิดนะฮะจะเป็นขนาด B ผมวัดความกว้างของสปริงนะฮะ ได้32มิล แต่ก่อนหน้านี้ได้ขนาด B มาก็40มิลยัดไม่เข้านะฮะ ก็เลยทำการขอคืนทางร้านนะฮะ นี่ก็ทำการสั่งมาใหม่นะฮะตรงรุ่นนะฮะ32มิล ระยะห่างก็คือประมาณนี้นะฮะของสปริง ทำการใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้นะฮะ จากขอบสปริงบนนะฮะลงล่าง วัดระยะห่างผมได้32มิลนะ ก็วิธีการใส่ค่อยๆยัดเข้าไปนะฮะยัดจากตรงกลางๆก่อนนะแล้วก็ ไล่จากกลางมาหัวนะฮะ ก็ทำการใช้นิ้วดันนะฮะ ถ้าดันไม่เข้าครับเราก็น้ำยาสไลด์นิดนึงนะฮะ ส่วนถ้าเรายัดไม่เข้านะฮะก็ใช้น้ำยาสไลด์นะฮะ ไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวมันลื่นเกิน ก็ทำการค่อยๆยัดค่อยๆยัดลงไปนะฮะ ค่อยๆหมุนฮะ ยาสไลด์ก็ช่วยในการหล่อลื่นนะฮะ ทำการบีบเข้าไปนะ นี่จากจุดนี้นะเห็นไหม ก็ใช้นิ้วชี้ครับเป็นตัวดัน เข้าไปมันจะเข้าร่องนะแล้วทำการหมุน ถ้ามันฝืดเกินนะฮะช่วงร่องสปริงฝืดเราก็ใช้น้ำยาล้างจานเหมือนเดิมนะฮะ คือให้ตัวสปริงมันลื่นๆหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะทำการใส่เข้าไปง่ายๆนะฮะ ไอตอนใส่ทีแรกมันจะยากหน่อยนะฮะ ก็ค่อยๆนะใจเย็นๆ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่รู้สึกว่าขนาดมันจะยาวกว่านะฮะก็ทำการเฉือนขอบนี้ไปก็ได้นะ หรือใครจะไม่ตัดก็ได้นะฮะ แต่ผมว่าน่าจะตัดจะดีกว่านะ ก็ผลปรากฏว่าเราจะต้องทำการเฉือนส่วนเกินออกไปนะฮะ อันนี้มันก็คือส่วนเกินนะฮะ ใช้ไม้บรรทัดทำการวัดนะฮะให้พอดีกับตัว ยางรองสปริงนะฮะ นี้เราก็ทำการ mark นะฮะแล้วก็นำออกมานะฮะ ก็ออกมาตัดแต่งหน่อยนะ นี่ก็คือ มันจะเกินนะฮะ นี่เราก็ mark ตำแหน่งได้นะฮะแล้วก็ทำการเฉือนนะใช้มีดคัตเตอร์เฉือนค่อยๆเฉือนก็ได้นะ ส่วนตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นหินเจียนะฮะในการตัด ระวัง มือนิดนึงนะฮะอันตรายนะอันนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะทำการตัดส่วนเกินออกไปนะฮะ ก็ของเขาก็จะได้อยู่ในลักษณะท่านี้นะฮะ หลังจากที่เราทำการผ่าตัดเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะได้วงเสมอกันนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเกินนะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเราจะตัดหรือไม่ตัดแต่เข้าไปดูในรีวิวหลายๆอย่างเขาก็ตัดกัน ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ควรนำยางรองสปริงให้ได้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะฮะ ก็เสร็จนะครับเราก็ใช้ cable tie ล็อกนะฮะ ร้อยสายนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็นำ cable tie ล็อกนะฮะ เพื่อประคองยางรองสปริงนะฮะไม่ให้มันหลุดออกนะฮะ ไม่ต้องรัดแน่นมากนะครับพอตึงมือนะ ก็รัด ตามใจชอบเลยนะฮะเราจะรัดกี่มุม มันก็จะมีรูมีช่องว่างให้เราใส่นะ ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะ ส่วนด้านบนผมก็อาจจะ ล็อกสัก4มุมนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ นี้ก็ทำการ เก็บงานนะฮะตัดสายออกนะฮะ พวกสายเคเบิล ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้มันก็จะช่วยในการขับขี่เรื่องรถในการทรงตัวด้วยนะฮะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องท้ายห้อยนะฮะหรือสปริงอ่อนล้าอ่อนแรงนะฮะค่าเคมันก็ จะแบบว่าคือมันก็ใช้งานใช้การไปเรื่อยมันก็ค่าสปริงค่าเคมันก็จะอ่อนตามนะฮะ นี้เราก็มาทำวิธีการแก้ไขโดยใช้ยางรองสปริงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะบ๊ายบาย